วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะไปส่งของนะครับเห็นไหมของอยู่ด้านหลังนะครับ ที่อำเภอหนองสูงนะครับ จังหวัดมุกดาหารแล้วก็ นี่นะครับ น้องชายเป็นคนขับรถนะวันนี้ เดี๋ยวเรา จะแวะเข้าไปที่โคขุนนะครับ โคขุนหนองสูงนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า เขาขายอะไรบ้างแล้วก็ราคาเป็นยังไงนะครับ ส่วนรสชาติเนี่ยค่อยรีวิวที่บ้านอีกสักอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมมาเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านกันเลยดีกว่า ฟ้าก็ใกล้จะมืดลงนะครับเราไปลงของเสร็จเมื่อกี้นะครับ ก็ตรงมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นทางที่จะไปมุกดาหารนะครับ บ้านหนองสูงใหม่นะครับ ตรงไปอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับ นี่นะครับผม ถึงโค้งนี้นะครับ จะอยู่ตรงข้ามปั๊มบางจากนะครับ ตรงข้ามกันเลยนะ เราก็ตีไฟเลี้ยวไว้นะครับ เพื่อ ความปลอดภัยนะ เห็นไหม ป้ายนี่นะครับ สเต็กโคขุนหนองสูงนะครับ เปิดทุกวัน เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ตอนนี้รถเยอะมากนะครับ เดี๋ยว รอ คือสาเดี๋ยวบอกอันนี้ก็ได้โอ้ย ไปครับ เลี้ยวเข้าไปแล้วเนาะนี่นะครับก็เป็นหน้าตานะครับ ของร้านเนื้อโคขุนหนองสูงนะครับผม จะมีวัวมาต้อนรับอยู่หนึ่งตัวนะครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปลุยกัน นี่นะครับหน้าตาของร้านนะครับก็จะมีเมนูอาหารนะครับอยู่รอบๆแล้วก็เป็นศูนย์แสดงสินค้าและจัดจำหน่ายนะครับผลิตภัณฑ์เนื้อโคขุนนะครับผม นี่ก็จะมีอยู่หลายแบบเลยนะนี่เห็นไหมเปิดทุกวันนะครับเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับเดี๋ยวเขาไปดูเนื้อข้างในกันนะครับ นี่นะครับก็ จะมีเนื้อส่วนต่างๆนะครับที่คัดมาแล้วนะครับ นี่มี สันหน้า
ได้เสือแล้วครับ
เสือร้องไห้นะครับพับนอกตะเข้วากิวลูกมะพร้าวนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะ นี่
เอาเสือเนี่ยสักอัน เสือ
นี่คือเนื้อที่เรา สั่งออกมานะครับเลือกออกมานะก็จะมีสันหน้านะครับที่สั่งมาแล้วก็อันนี้คือชอบเป็นพิเศษนะครับเนื้อเศษเนี่ยย่างอร่อยนุ่มนะครับ
เสือนะ
แล้วก็จะมีน่องขาลายนะครับเอาไปตุ๋น เออนี่นะครับ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับนี่จะมี
อันที่สอง
จิ้มแจ่วนะครับ
ครับผม
เออมีจิ้มแจ่วมีนู่นนี่นั่นแล้วก็มี ดีนะครับดีโคขุนนะครับแล้วก็น้ำจิ้มขม ตอนนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ สเต็กนะครับนี่คัดมาแล้วนะครับนี่ อย่างนี้นะครับ ตาเข้นะครับแปดสิบบาทนะครับเออ เราก็เอาไป แปดสิบบาท
เอายังอีกให้ปู
ปูได้ ได้ได้เนื้อเศษถุงนึงแล้ว
รับยังอีก
ยัง แล้วก็นี่นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีหลายแบบเลยนี่ทีโบนนะครับ ทีโบน แล้วก็จะมี โทมาฮอคนะครับนี่มันจะเป็นโทมาฮอค นี่เห็นไหมโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับขอดูราคา สองร้อยเก้าบาทนี่ถูกมากเลยนะครับ คือเราไปกินสเต็กก็จานละสามสี่ร้อยครับสเต็กเนื้อเนี่ย จัดไปกินเองถูกกว่าเยอะ อือหือ ฝั่งนี้ก็จะมีเนื้อแปรรูปนะครับ นี่เป็นน่องแก้วเอาไว้วันโจน่องแก้ว สามร้อยสิบห้าบาท
เอาอยู่บ่
เอาไปตุ๋นยังแสบน่องแก้วนี่นี่แบบหน่อยรอยเศร้า
อืมไปลองดู
อ่ะไป ได้น่องแก้วไปหนึ่งนะครับ
อันนี้ยัง
อันนี้เป็นเนื้อหมัก
เอาไปเลยย่างครับ
นี่ได้น่องน่องแก้วนี่เยอะนะครับน่องแก้วนี่น่าสนใจนะครับเอาไปตุ๋นนะครับน่องแก้ว อันนี้จะเป็นแปรรูปแบบของจริงนะครับจะมีลูกชิ้น จะมีลูกชิ้นมี เป็นเนื้อเสียบไม้นะครับโคขุนเสียบไม้ แล้วก็ นี่เป็นเท้า เท้าวัวนะครับต้มเปื่อยนะ เออ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้ โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับ สั่งไปหมดเกือบ เกือบ สองพันห้าร้อย นะ เดี๋ยวเราจะกลับไปลุยกันที่บ้านนะครับผม นี่ นี่นะครับจะเป็นรายการต่างๆนะครับ เนื้อตะเข้สันกลางทีโบนหางตะเข้ สันกลางถอดกระดูกเนื้อพับในพับนอก ปลาละอง เนื้อตะภาพน่องลายเสือร้องไห้นะครับ Never นะ เมนูเยอะนะครับ แล้วก็เป็นเมนูอาหารนะฮะ นี่ที่เอาไปทำกินนะครับ นี่นะครับผม มีมัสคอตวัวอยู่หนึ่งตัว <laughs> โอ้ อยากจะเหมาไปหมดนี่เลยนะครับขี้เกียจมาซื้อ <laughs>
หน้าเลยนะ พอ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 
อ่านะครับได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่
ซื้อเลยซื้อเลย เงินซื้อเลข
ได้น้องวัวมาแล้วนะครับผมนะหลายส่วนเลยนะครับเดี๋ยว ไว้จะมารีวิวเนื้อให้ดูนะครับว่า
รางวัลปลอบใจ
สีสันรสชาติหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผม อ่ะกลับมาถึงบ้านพอดีนะครับเราก็เลยจะไม่พลาดนะก็เลยจัดนี่นะครับจะเป็นสันหน้านะครับราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทก็ขนาดเนี่ยก็ สองร้อยเจ็ดสิบนะครับกรัมนะ นี่นะครับคือมันกิโลละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เออแล้วก็เอามาชิ้นหนึ่งนะแล้วก็จะมีนี่นะครับเป็น เอ่อเนื้อเศษนะครับคือเนื้อเศษเนี่ยมันจะเป็นเนื้อที่เขาตัดเพื่อที่จะแต่งเนื้อพวกนี้ให้มันสวยๆนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ตกเป็นเศษนะนี่จากกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับนี่คือกิโลหนึ่งนะครับคือเนื้อนี่ดีมากนะครับเห็นอย่างนี้นี่นุ่มนะครับแล้วก็อร่อยนะแล้วก็นี่ก็คือกระทะที่เราเตรียมไว้นะครับนี่ ก็จะมี กุ้งนะพอดีแกะกุ้งไว้กุ้งแช่น้ำปลานะครับมีแจ่วแจ่วขมนะครับแล้วก็มีวาซาบินะครับอันนี้เป็นวาซาบิผงนะครับเอามา เอามาทำให้มันเป็นก้อนนะเออนี่ก็เดี๋ยวเตรียมนะครับแล้วก็จะมี เครื่องดื่มนิดหน่อยนะครับนี่ มาเดี๋ยว มาดูกันนะครับว่าจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะก็ กำลังหิวพอดีเลยนะฮะ
ไหลมายังไง
จับแกงแกะมานะครับ ถืออย่างลมคนงานว่าหันนี่ หัว คือไม่ท่าน อ่ะนะครับพอดีมีนี่นะครับเป็นเกลือนะครับ ทีนี้ซื้อมาจากฝรั่งเศสนะครับผมเออมันเป็นเกลือมหาสมุทรนะครับซึ่งมันจะเม็ดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ นี่นะครับ เม็ดใหญ่แล้วก็
หวานกว่ากัน
เอ่อมันเป็นเกลือที่เค็มแบบอร่อยนะครับตัวนี้นะ ใช้ได้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่ม ย่างกันเลยดีกว่านะครับ ก็ไม่ต้องหมักอะไรให้มันยุ่งยากนะเพราะว่าแจ่วเรามันอร่อยนะครับ เกลือวางลงไปนิดนึงนะครับ นุ่มนุ่ม นะครับนี่โอ้โห สีสันน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ กุ้งตัวก็พอดีคำนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะ ผ่าหลังเรียบร้อยเอา ที่เอาไส้ออกเรียบร้อยนะครับ น่ารับประทานซะเหลือเกินวันนี้นะไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับก็ใช้เป็น โชยุแล้วก็วาซาบินะครับเข้ากันเหมือนกันนะเหมือนกิน กุ้งเอบินะครับผม
งานอย่าง
แซ่บเลยทีเนี้ย อืม เหมือนกินร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ สุดยอดจริง โอ้ ใครที่ยังไม่เคยลองนะต้องลองนะ ซื้อกุ้งขาวเนี่ยนะครับมา แล้วก็ ใส่โชยุนะแล้วก็วาซาบิ หวานหวานกลมกลืน เห็นบ่แปลกบ่
อืม
เมื่อก็คืออยากกิน เลย จานเลย โอ้มันยังแข็งอยู่ตัวนี้ มันเป็นอย่าง อืม อืม แม่แม่ พ่อพ่อ
มามา
come on come on มีวาซาบิด้วย
กุ้งจ้ำวาซาบิ
โอเคครับ มาลองดูก่อนอู้หวาน เชื่อว่าไง
โอ้โห เราจะเอาสุกแบบว่า medium rare นะครับ อาจจะ medium นะครับไม่ rare มากแดงกลางนะ มันหวานก่อนบ่หวานกุ้งมันจะเข้ากันพอดีเลยเนาะเขาวาซาบิปึ๊บเหมือนอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่น มันดีมากเลย นะครับทุกท่าน มันช่าง perfect อะไรอย่างนี้นะครับ มื้ออาหารอันแสนพิเศษ ล้างมือนะ แข็งแข็งกบเลย
อันนี้ก็ไม่ใช่ไวน์ที่ พิเศษอะไรมากนะครับซื้อมาจากเซเว่น แต่ว่า พยายามจะงดเบียร์นะครับทุกท่าน กินไวน์แทน
ผม
นี่ ไปไป
ดีมากอยู่เลย
หืม
ดีมากอยู่
ซื้อมาอยู่สี่ขวดเอาไอ้ปูขวดหนึ่ง ต้องคุณมันเขาซื้อไว้เนาะ
คือบัตรเนาะ นอน
เออแบบกินคำนึง
แล้วทุ่มเดียวเลย
อืม
โอ้สามสี่ทุ่มนะ
ตัวต้องซื้อซื้อหมวกกุละใบเลยทำไม
เรื่องตาดำ
นี่นะครับเป็นเนื้อที่เราได้ย่างแบบว่าตัวนี้จะมีเดียมแรนะครับเพราะว่าจะมีส่วนที่ไม่สุกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะลองชิมกับแจ่วขมนะครับ นุ่ม
ไม่ว่าจะอยู่
อืมวาซาบิกับแจ่วขมนะครับ เป็นการผสมผสานที่ค่อนข้างลงตัว นุ่มนะ อืม
อืมตอนนี้แบบ
โอ้ยาย
มาละมันใช่ไหม
คุณแม่เพิ่งดู YouTube เสร็จนะครับก็ได้ น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ปลาร้ามานะครับ มากินกับกุ้ง ลองดูซิว่า
แก้วใช่บอกพี่ขนาดนี้
จะเด็ดสักแค่ไหน ซีฟู้ดปลาแดกนะครับ อืม
ต้องตัว
แซ่บไปอีกแบบนึง แต่ว่าจังหวะนี้นี่อยู่ใน ภวังค์ของญี่ปุ่นนะครับเราก็จะอยู่กับวาซาบิแล้วก็ โชยุ อือหือ เอานะครับท่านก็จะประมาณนี้นะครับในการกินเนื้อวัวโคขุนจากหนองสูงนะครับ ก็ อร่อยอร่อยนะครับนี่ก็จะมีอาหารมากมายนะครับเรากินกันเป็นครอบครัวนะครับ อันนี้ต้องอันนี้ต้องปิดไว้ก่อนนะครับอันนี้ ไม่ดีนะครับ อ่าทุกท่านจะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย ปูหลาวอยู่บัน